ทักทายนะคะเพื่อนๆสวัสดีนะคะ คู่สาวอีกแล้วนะคะ วันนี้คู่สาวนะคะวันนี้แบบอยู่สบายๆนะคะ
อืม
อากาศเย็น อากาศเย็นๆนะคะ แต่ไปเยี่ยมพี่สาวหน่อยนะคะ ไปเที่ยวหาหน่อยนะคะ ดูข้างรถนะคะ ข้างทางนะคะ บรรยากาศ อู้รถไม่มีเลยเนาะ
อืม
โอ้มันทำไมบรรยากาศมันได้จริงๆ <laughs> เหมือนบ้านเราเหมือนของเราพี่วัดไหม
ช่วงนี้คน มันจะว่าง
เออ เหมือนส่วนตัวถนนส่วนตัวนะคะ วันนี้
อ่า
<laughs> ดูนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ถนนส่วนตัวเลยนะเนี่ย ทักทายนะคะเพื่อนๆแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี นะคะ มาดามรักทุกคนนะคะ หมู่นี้หมู่นี้ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะคะ อากาศก็เป็นใจ หมู่นี้เป็นขี้เกียจพี่น้องเอ้ยเฒ่ามาแล้วก็ค้านพี่น้องมีแต่อยากนอนกินอิ่มแล้วก็สิหลับ เล่นเฟซฟังเบิ่ง ยูทูบ พี่น้องฟังข่าวนะคะ แต่วันนี้ มีความคิดถึงพี่สาวนะคะ ก็เลยไปเยี่ยมซะหน่อยนานแล้ว สองเดือนแล้วมั้งถึงไหม
ไม่รู้
ที่ที่ไปบ้านพี่กินล่าสุดน่ะคงประมาณ
เดือนเดียวหรือเปล่า
เออ
เดือนเดียว
ครบเดือนแล้วนะคะ ก็เลยไปเยี่ยมหน่อยนะคะ ได้ข่าวว่าพี่สาวไม่ค่อยสบายก็เลยไปทักทายกันหน่อย ทำอาหารเยอะแยะนะคะ ไปทานด้วยกันแบบแซ่บๆฝีมือเองนะคะ สั่งได้นะคะน้องๆ อยู่บ้านว่างๆนะคะ คันไม้คันมืออยากทำนะคะ <laughs> พี่น้องเอ้ยชีวิตข่อย เพจข่อยไร้สาระนะคะ แต่ถ้าดูให้มีสาระก็มีนะคะ ต้องดูลึกๆนะคะ <laughs> จะรู้ว่ามีสาระ <laughs> มีชีวิตชีวานะคะ ถนนส่วนตัวจริงๆจริงๆบรรยากาศก็ได้จริงๆ พอดีจะได้อัดไว้ ใส่พรุ่งนี้พอดีถ่ายวิดีโอวันเนี้ย
อ๋อ
เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ อากาศเป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง บ้านเฮากะอากาศร้อนๆคือธรรมชาติของบ้านเฮาเด้อ แต่นอร์เวย์ก็เป็นธรรมชาติของคนนึกกันพี่น้องเอ้ย นี่นะบ้านปอนตรงไหนสะพานนี่ฟาร์มบ้านเขา เราไปเก็บเห็ดตรงนี้ค่ะ
อืม
ฟาร์มบ้านพวนนี่ไง
อืม
บ้านเขา เขาทำแล้วเด้อพี่น้องเด้อเขาทำนะคะ
น่าจะมีเห็ดผึ้งหวานเนาะ ชอบกินมากเลย
อืม จีจีมวนอยู่แต่ว่านั่น ก็แซ่บกินแบบเห็ดใหม่ๆมันแซ่บนะแต่นานๆมันไม่แซ่บอืมมันหอม
อ่าเห็ดใหม่ๆแซ่บ ต้องกินปีต่อปี
ใช่ปีต่อปีแล้วก็ไม่ไปเก็บมาใหม่ครั้งแรกที่ที่หิวอย่างเงี้ยเราไปเก็บมามันแซ่บเวอร์แล้วมันหอมไงมันหอมถึงถึงทำถึงเครื่องไม้เครื่องมือไม่เต็มแต่ก็คือแซ่บอ่ะ
อ่า อ่า
มาดามเพจเพจพี่น้องมันนี่เพจหลายพี่น้อง ถ้าจะไปใส่แต่เทียนน่ะ ใส่องค์ข้องเครื่องเต็มที่ <laughs> อัดนิดนึงนะคะได้กี่นาทีแล้วเอ่ย ได้หกนาทีแปดนาทีนะคะ อ๋อหนุ่มสตึกเป็นไงมั่งเนาะวันนี้เนาะ ขอบคุณนะคะที่ส่งของลงมาให้นะคะที่รักขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ ส่งอะไรไม่ส่งนะส่งปลาร้าใช่ไหม <laughs> น้องๆอยากได้ปลาร้าก็จัดนะคะปลาร้าเยอะแยะมีทุกยี่ห้อนะคะมีแต่ยี่ห้อซุปต้านะคะ <laughs> ปลาร้าเสกโลโซนะคะแล้วก็ เฉลิมพลมาลาคำอีกนะคะ <laughs> แล้วก็ดอกรักดวงมาลานะคะโอ้พี่น้องเอ้ยเอาทุกแล้วก็พิมพ์ลี่พิมพ์แม่พิมพ์อีพิมพ์นะคะพริกนะคะ
พิมพ์ริพายพิมพ์ริพาย
มิแต่ซุปตา พิมพ์ริพายนะคะปลาร้า พริกน้ำพริกตาแดงนะคะแล้วก็ พริกทอด กับแก้มก็ได้แล้วค่ะเล่นๆกับ
น่าจะมีไอ้แจ่วบองมั่งเนาะ
ส้มตำได้นะคะ แกบอง
อ๋อแจ่วบองมันเก็บนานไม่ได้
เออไม่ได้อยู่ได้อยู่ของของพี่สาวเราก็
เหรอ
เออ
อ๋อแจ่วบองมี
พี่สาว เออพี่สาวเราก็มาอยู่
อ๋อ
พริกแกงกับกับแกบอง
อืม
เพราะ ตัวแรกว่าจะไม่ได้พอดีแกบอกว่าได้อยู่เพราะว่าแกก็ส่งไป อังกฤษเหมือนกันไง
อ๋อ
เออทางเรือก็สองเดือนสามเดือนมันก็กินได้เพราะเขาก็
อืม
เขาไม่ได้ใส่ไอ้อะไรเจือปนให้มันเสียไง ก็คือปลาร้ามันเป็นปลาร้าเขาเขาหมักมันได้อะ
ไม่มันส่งนานมันจะ
เออ
มันจะเสียก่อนหรือเปล่า
มันไม่เสียเพราะมันเป็น
อ๋อ
มันเขาทำแบบว่าคั่วหมดทุกอย่างอ่ะ
แบบแห้งเออเออดีดี
คั่วคั่วแบบว่า
ฆ่าเชื้อ
พริก คั่วแล้วก็
อ๋อ
ใบมะกรูดคั่ว อ่ะคั่วไปแห้งๆอ่ะคือ
อืม อ๋อเออดี
ข่าก็คั่วแล้วก็คั่วหมดทุกอย่างอ่ะมันมันมันเหมือนสุกแล้วประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม
โอเคนะคะ สั่งได้นะคะน้องๆของเดินทางมาแล้วนะคะถึงเมื่อไหร่พี่จะ รายงานอีกทีนะคะ แล้วก็ที่ตากปลาก็เยอะๆนะคะ
เออใช่
ออเดอร์นอกแล้วนะคะเต็มแล้วนะคะสั่งมาโหลหนึ่งแล้วก็ขายได้โหลหนึ่งพอดีนะคะ
อืม
ปลาร้านี่ก็ ขายหมดไปแล้วสองสองลังนะคะ เอามาสี่ลังนะคะ สั่งได้นะคะ ปลาคอเนี่ยพี่น้องปลาช่อนแดดเดียว สั่งเขาเองนะพี่น้องปลาปลาช่อนนั้นปลาช่อนนานะ ปลาซองปลาปลาคอบ้านเฮาน่ะพี่น้อง
อ๋อ
เออแล้วก็ ย่างนะคะพี่น้องสาวย่างเองนะคะ ย่างตั้งสามสี่ย่างพี่น้อง ย่างสุกๆเราไปตากแดด แดดอีกแดดหนึ่งแล้วก็มาย่างมือรุ่นมามาย่างอีกแดดที่สอง
อ๋อ
แดดที่สองแล้วก็ไปตากแดดอีกคืนหนึ่งเป็นสองคืนมือที่สามมาอีกก็มาย่างคืนที่สาม
อ๋อ อ๋อทำดีจังอ่ะ
แล้วก็ไปตากแดด สามครั้งไงสามคืนไง
อ๋อ
มันจะได้ไม่เสียแล้วมันจะได้หอมอืม
อ๋อเขามีเคล็ดลับ
ไฟสูงๆไงเคล็ดลับไงถ้าเอาไฟสูงๆเอาเอาขึ้นสูงๆอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็เอาไว้นานๆเป็นปีได้ไงมันไม่เสียเหมือนในร้านค้าเขาทำขายอ่ะ
อืม
แล้วก็ปลา ปลาสลิดแดดเดียวคุณย่าสตึกทำให้นะคะปลาปลาปลาสลิดคุณย่ากระตากตัดหัวตัดหางดีดีพี่น้องปลาสลิดก็ได้ เพิ่นก็เฮ็ดให้ดีดีเพิ่นอยากให้กินนะคะแดดเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านฝีมืออีหลีพี่น้อง แล้วก็ ปลาปลาปลาดุกกับมีปลาดุกนาน่ะไม่ใช่ซื้อนะปลาดุกนาไง
อ๋อดีจัง
ปลาดุกปลาดุกนากับมีย่างคือกันแหละพี่น้องก็ปลาช่อนนะคะ
อืม
ได้มาสิบห้าโลนะคะปลาน่ะปลาได้ได้มาไม่เยอะ
อืม
เพราะมันมันของเต็มนะคะ
อืม
มันของมาแล้ว ของมาแล้วหกสิบโลนะคะอีกสามสิบโลจะตามมานะคะเก้าสิบโลนะคะ เยอะมากทั้งเอามากินทั้งเอามาขายเด้อพี่น้องเด้
อ่า
อทั้งกินทั้งขายนะคะ ค่าส่งก็แพงแต่ก็ไม่ได้ถือสานะคะเพราะเราอยาก <laughs> แล้วเราไปซื้อร้านเอเชียก็หมดเยอะอยู่แล้วไงเกตเราคิดแบบนี้ไง
อืม
ไปซื้อแต่ละทีก็ทีละพันกว่าคนน่ะเนาะ
อืม
เออทีละสี่ห้าพัน อันนี้เรากินได้กินนานแล้วขายด้วยไงมันก็โอเค
อืม
ปลาร้าก็คือปลาร้า ปลาร้าแบบ ทอดพี่น้องทอดได้ได้อพี่น้องเด้อ ทอดอ่ะไม่ใช่ทอดอบไมโครเวฟห้านาทีได้พี่น้องห่อใส่กระดาษฟอยล์อ่ะ
โอ้ดีจัง
ใส่กระดาษเลี่ยมๆไง
เราไป ใส่เตาอบหรือ
เออ นั่นแหละเตาอบไงเพราะ
ใส่กริลก็ได้
เพราะเออนั่นแหละทำงั้นแหละคือเราสุกมันมันเขาปรุงมาแล้วไงเขาหมัก ปลาร้าปลานิลเด้อพี่น้องเด้อปลาร้าปลานิลแล้วก็
เราไปกริล
เออเรามาหั่นพริกสดแล้วก็หั่นเอ่อหัวหอม
โอ้ยพูดแล้วหิว
พริกสดมาหัวหอมแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะแล้วก็ชูรสปลาเลาะปลาเลาะหนึ่งรสดีนิดนึงปลาแรมปลาแรมนะคะใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไมโครเวฟสามนาทีกับกับพ่อเละๆเข้ากันน่ะสุกอ่ะกินแซ่บแล้วก็กระเทียมหัวเล็กด้วยนะคะเอามาให้มาดามเก็ตปลูกด้วยนะคะ
เออ อ๋อเออดีดีดี
อ่าคุณจุชาติส่งมาให้นะ
เออ
บอกว่าคุณจุชาติพวกเราอยากกินอ่ะกระเทียมอีสานบ้านเรากระเทียมไทยเขาก็เลยไปเอามาให้โลนึงอ่าเขาก็เลยไป
กระเทียมไทยเออ เอามาทำพันธุ์เออ
บอกว่าเอามากินด้วยมาปลูกด้วยเขาก็เลยไปหาซื้ออ่ะ
อืม
เป็นหัวมาให้เขาโชว์อยู่วันเนี้ยเอ
โอ้ยเหรออุ้ยดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณมาก
อ บอกว่านี่แหละเออ นี่แหละบอกว่า แล้วเพราะว่า
เดี๋ยวจะมาปลูกต่อพันธุ์
อ่าบอกบอกว่าพี่ก็กินแต่กับน้องเกดมีแต่หัวใหญ่ๆเราก็อยากกินหัวเล็กๆบ้างไง
ขยาย อืม
มันจะได้หอมไงเขาก็เลยว่าอ้าวแล้วคุณซื้อมาแบบไหนมาเขาก็เลยอ้าวผมก็
ใช่ใช่ใช่
คิดเป็นอยู่หรอกคุณเมียเขาบอก อืม เขาบอกว่า เอาเอาไอ้เล็กๆคือเอามากินชั่วคราวได้ที่เป็นจีบๆนะแต่อันนี้เอาเอามาไว้ปลูกกับเอา
อ่า ใช่มันต้อง
เอามานานไงมันต้องเอาเป็นหัว
อ่าเขารู้
อืมเขาบอก โอ้รู้รู้รู้ศึกษาจริงๆอืม เขาเราปีนี้เราก็เลยมีมีเครื่องปลูกเนาะ
อืม
มีหลายอย่าง เม็ดมะกรูดเขาบอกว่าเก็ตเอาไปถึงปลูกเลยนะมันคงจะออกลูก
เออ
เขาเขาไปเอาที่ ที่มัน ที่มันแห้งแล้วลูกมันหล่นน่ะมันสุกอ่ะแล้วเขาไปปาดเอาไปปาดเอาเม็ดมันเขาไปทำเอาเอง
อ๋อเออ อ๋อ เออเยี่ยมเยี่ยม
เออเขาไปทำเอาเองแล้วเขาห่อจากกระดาษ
เออ
ห่อจากกระดาษมันคงจะชื้นน่ะ แกก็เลยว่าเอาใส่ เอาไปสองเดือนมันคงจะเกิดลูกพอดีแหละ <laughs>
งอกงอกมันงอก
นั่นแหละมันคงนั่นแหละคงจะงอกนั่นแหละแล้วนั่นแหละเขาบอกอืมโอเคนะคะ ถึงทำแล้วพี่น้อง มันคงจะงอกแล้วก็เอาไปถึงก็ให้ให้ไปเก็ตปลูกไปเลยเขาบอก
เออ
เออ เออเขาก็เข้าใจเราไม่ได้เพาะอีกเนาะ
ก็ลงดินได้เลย
อืม แล้วใบแมงลักเขาก็เอามา เม็ดแมงลักแล้วก็ผักชีกินผักชีลาวนี่แหละที่เขาเอามา
อืม อืม
อ่า โอเคนะคะ แล้วก็ ถึงเดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลนะคะ อันนี้ทำเด้อพี่น้องเด้อ ทำนะคะ พี่น้อง อันนี้ทำนะคะ อันนี้โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเข้าเน็ตนะคะ พี่น้องเบิ้ง โรงพยาบาลประเทศนี่จังหวัดอ่ามอดนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะมีสองถ้ำเลยเนาะค่อยออก อันนี้อีกถ้ำหนึ่งนะพี่น้องเด้อ โอเคนะคะ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ อืม